สวัสดีทุกๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่พูดว่าสวัสดีชาว follower นะ เพราะผมจะลงคลิปนี้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของผม ไม่ใช่แค่ YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือแม้กระทั่ง ไลน์ นะครับ และผมจะพูดให้จบภายในหนึ่งนาทีถ้วนนะครับ สำหรับคนที่ชอบทักมาขอยืมเงินผม หรือทักมาขอเงินผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ก็หลายคนอาจจะคิดในใจว่าอะไรมึงขับแกร็บมึงทำงานก็ได้ตังค์เยอะมึงไม่เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างเลยเหรอ ผมบอกว่าเงินเก็บฉุกเฉินน่ะผมมีครับ แต่ผมแค่ไม่มีเงินให้คุณหรือไม่มีเงินให้คุณยืม แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเงินเก็บฉุกเฉินของผมมีทั้งหมดสามก้อนนะครับ ขออนุญาตใช้เท้าในการช่วยเปิดนะครับ นี่ก้อนที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนนี้ครับ เงินก้อนที่สองอยู่ในกระปุกใหญ่แล้วครับ กระปุกรูปหมี มีทั้งเหรียญทั้งแบงค์ ส่วนนี้ก้อนที่สามครับ นี่แบงค์เพียบเลย เก็บไว้ใช้สำรองฉุกเฉินครับ